เออ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องไว้ไว้
มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซ่องสองเสี่ยวพาเลาะคือเก่าคือเดิม หลังจากที่ว่าค้นเข่าขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็มากิน
นั่งลง
มะขาม โอ้ยปลาแดกเฮา มะขามเฮาก็
มาลูกมา
ผักขะแยง
สบายดีพี่น้องแน่สบายดีพี่น้องกินมะขามเด้อ
สบายดีป้า ลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่ทางไหนบัดนี้
เด้อกินมะขามเด้อ
สบายดีป้าลุง
มากินมะขามพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ้
แน่นี่โอ ยคักแต่แท้นี่
พ้นเข่าละกา
พังพังอย่าหัว
เอาแล้ว อย่าหัวติเลย
อย่าหัวอย่าหัว
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
อย่าหัวเอาเลย
โอ้ยเดี๋ยวพ่อสิบ่ได้ยินเว้าอีกก็ได้
นี่พี่น้อง
มากินส้มน้ำกันพี่น้อง
อย่าหัวห้ำ
อย่าหัวซ้างเอาเลย
ค้นเข่าแล้วล่ะก็เฮาก็สิมาอันห้ามจะได้ตีนขึ้น
มันก็บ่ได้ยินอีหยังเลยจะได้ตีนแง้ม
เฮาก็สิพากันมากินส้ม
ไอ้ลุงว่า สบายดีพี่น้อง
เสียงใหญ่เด้มาพี่น้อง
อย่าหัวยังว่ามันสิบ่ได้อันนั้น
หวานเด้อ เจ้าหวาน
มะขามไงนี่
น้อง
โอ้ยแบบง่าย ไม่ได้มะขาม
เอาไปของแม่จอนนะ
แง้มแง้มจะกินได้นะ
อ๋อ
พร้อม
แง้มจะกินนั่นน่ะนะ เป็นหวัดเอานี่เอานี่กินตัวนี้พอ
แจ่วปลาแดกพี่น้อง
พอแล้ว
ที่ในไม่หลังคม
อืม
กีดออกนะนี่
ที่
บ่
กีดออกนะ
บ่เป็นบ้านใช่ปะ
โจลงแฮะ
กดตกลงให้ได้ตัน
ลง
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
ลุ่มสุด เออ
อืม
เนี่ย
กีดมือเด้อนั่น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 
ในหลายเนาะ เอาผักกระ
นั่น
ผักขะแยง
แยง
นั่น
เสียดายมีกระปูได้
ไหน
กระปูนี่น้องผู้
นี่ถงเสือนี่
เอาวะ จะได้ผักกระปูมาสิ
เต่งไต่ออกแล้วป่าน
มัดเขาเว้ย
อืม
มันเด้อพี่น้องมันเด้อ
อืม
ปั่นกันกับเจ้านุ่นคนละครึ่ง
ไม่นะ
เนาะ
ลามหางเลยพี่น้อง
ใช่ครับ
ราคาไม่เอาของมัน
พี่น้องเอ้ยกระปูน้อย
แซ่บ
เอากูแขนแขนนะ
เอาประเดี๋ยวนะให้ก่อน
ประเด็นนี่หาอย่างไร
ใส่กระปุกอะ
ขอจับนะ
ใส่กระปู ผักขะแยง
เจ้ายังฮะ
เกี่ยวเขาก้อย
ไม่เอาชุด
เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไปนี่แหละ
ซุป
แจ่วกับแจ่วมะพริกดิบ
ห้องครับ
แซ่บ
เราคำนี้ไป
สำคัญ
แซ่บเนาะ
นี่เราตำเนาะ
ตำมะขามหน่อยใส่กระปูเนาะ
ผักขะแยงหัวแง้ม
มองลูกมันบังก็
อย่าบังกล้อง
ใจดำใจเจ้า ก็เก่าเฮ็ดเพียกงาน
อย่างมาลองลำทำเพลงอยู่บัดนี้
ท่านเจ้าหมูนั่น
บ่ได้แม่นข่อยเว้าดอก
บ่แม่นว่าคนละ จะมามักคนเป็นแทนนะ
อ้าว
เว้น
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
กินอยู่กลางทุ่งนา
ไอ้ลุงบ้าง
ลม
อยู่บอยดี จากหัวดิ บอยดีพี่น้อง
โอ้ยขี้ดิน
นะ
ให้ลูกให้ลูก
หัว
แน่ลมน่ะพี่น้องเอ้ย
บอยดีพี่น้อง
ผักกระแยง ผักกระแยงกะฮะเก็บเอาตามให้หน้าน่ะหลายหลาย
แต่เก้าเนาะอันเกี่ยวข้าวเลยหาบเด้
ไอ้สบายดีพี่น้อง
หาบเลย
บายดีพี่น้อง
อัน ควงให้หน้าลมทางโต๊กกันแท้นะ
นี่ ไอ้ลูก บายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บายดีพี่น้อง
กินกินกิน
ผักกระปู
โอเคยัง
มาเลยรถปั่นอ่ะ
อ่า
มันเคยบอกหิวบ่อีหยังเนาะ
รวม
ผักขะแยงกับนี่น่ากิน ผักขะแยงดิบกับอัน ตำบักถั่วก็แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ลองไปกินไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาบังพี่น้อง
ตำบักถั่วเลยเอาผักขะแยงยุบ แซ่บ
มันคือพาใหม่ไปเลยแม่น่ะ
ห่วยฮัมเจ้าอย่าพาเล่นติลูก
พ่อหันนี่ตี้
เฮ็ดบ่เป็นบ่ คือซั่วแท้
อืมผักกระแยงหลายๆ
พ่อไม่ต้อง
เอานี่เฮ็ดให้นี่
กินเปลือกเลยจ้ะ
ผัก ผักโคน้ำบ่โลกกาบ
พาคุยเรื่อง
เอา
ผ่านได้บักคำนั้นน่ะ คำหวานใช่ไหม
นี่ นี่โกมะขามหวานนะ
เอาวางบ่
ตัวนี้เป็นตะหวานคัก
ว่า
ผัดผัด
มันแก่น่ะเด้
ผัดตึงหน่อย
ตัวนี้น้อยนะโกขี้เล็กนะ
เออหันบ่ หวานน่ะนะมันหวาน
อืม ขามหวาน
ตัวนี้ก็หวานคือกันนี่หวานช่ำกินอันนี้แหละ
อ๋อมันเลย
กำละกกอันนั้นก็หวาน
หวานซ้ำกินน้ำตาลนี่พี่น้องเอาไปเลย
กกอยู่ในหัวน่ะ
เศร้าเลย
จำได้โพ่นบักพริกมันก็หวาน ในโพ่นนั่นตัวเขากินเมื่อวานนี่นั่น โอ้ย
กำในถาดนะพ่อใหญ่นะหวานนะ
หวานอยู่บ่
คือเทบ่ถือสวมนี่แหละพี่น้องเลย
แซ่บ โอ้ยเขียดน้อยเขียดน้อย
เฮ้ย
โอ้ย
วันนี้เขาด้วย
แม่น
ก็ไป
เขียดน้อยก็ลง
ตายแล้ว
เพิ่นเพราะว่านั่นเพิ่นเพราะว่าน้ำพึ่งของพวกเรา
พอดีแซ่บ
เขียดน้อยพี่น้อง
อืม
กูยังมีแต่ว่าเลิก
โอ้ยเอาบักคำหวานมา
มีแต่หล่นมาหล่น
เขาก็มีอยู่ น้องก็หาคนบ่ต้อง
มีแต่ผู้ขับรถเนี่ย
คำหวานมา
ตายนี่เนาะเฮ้ย
เอาวานนางแล้ว
ตาย
โอ้ยลมอาบน้ำก็ได้
หมด
อะไรเงี้ยม
เย็นลงเหรอ
ปวดขาก็คัดไปอยู่ง่อนพู
ปวดเลยเหยียด เหยียดออกมันถึกนะ มันจะเอาตีนใช่
ไม่ได้ปะลุงสิหายเพิ่นอยู่ดอก มันแค่โยค่ะ
ถ้าแม่สะบอนเห็นแม่สะบอนที่หายหัว
แต่บอก ลุงบอด เบิ่งผมนั้นเป็นอะไร
ผมหงอก
ลุงบอน
อืม
เปิดน้าผักเลย
เอาละ
เท่าแล้ว
เอาละ
ผมงอก
อะไรยัง
หัวอย่าลากหนึ่งไหน
มันเป็นยัง
เย็บตีนถีบไหน
โย
แล้วผม
มันไม่เคยเล่าได้บ่
โม
แม่เขาแบบ
ไอ้รุ่น
นับลิ้นชาวอ่ะ ลิ้นชาวอ่ะ
จ่าหลุนมาแล้ว
เฮ็ดเลย มันเป็นหยัง
เฮ็ด
ได้
ไอ้รุ่นมาเลย เพราะว่าเนี่ยไอ้รุ่นบ่กินน้ำ
กินที่ลอกบัด มันจังบ่เจ็บท้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
เว้า
เลาะให้เจ็บท้อง
ไอ้ลุงวะ
เกา
ไอ้ลุงว่าสบายดีพี่น้อง
ว้ายย่อยใส่ก่อย
สบายดีพี่น้อง ไอ้
แง้มขาไปถือเอียง
สบายดีพี่น้อง
บ่ แง้ม ขาไปถือเอียง
ไม่ถึงอ่ะ
คือหลัง
ถือคานะจ๊ะ
ฮะ
จำเน่า
ถือคานะจ๊ะ
ซ้ำเน่าพ่อ
ใจ
เนี่ย
สบายดีกล้อง
ว้าวเดี๋ยวลงเออรถ
เอาเลยบ่ถือกับกับสูงเพิ่นเลย
มีมันถืออย่าง
ถ้าบ่ถือกับกับสูง
ตั้งที่เลย
เยอะเลยค่ะ
ที่นี่นะ
บ่จักแล้ว
ตั้งที่เลยน่ะ เบิ่งจังที่
ลูกๆยังบ่สลดบ่
มันหลายๆดอก
ถามให้ตรงก่อน
เข้าห้องน้ำยังบ่สลดบ่มึง อิหยังบ่ที่ อิหยัง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีสดเด็ด
อิหยัง
เฮ็ดเพชร
เนี่ย
เฮ็ดแบบนี้นะ
ยังคน
มีหวังโลดแหละลูกเอ้ย
กูอยากหัวคนแบบนี้
บ่สลดเถอะ
นอน
เข้าห้องน้ำทั้งคืน
มามามา
เออ
ลามห้าง
นอน
ยังบ่คิดบ่เอาใหม่
จำกับนอนกับอะไรบ่มี
ไป ไปหาเมื่อไป
อ๋อ
เฮาก็สิเมื่อ
ยะ
กินโอ้ย
ไปกายหน้ากายตาเลยพี่น้องเอ้ยลูกหลานหลาย
ลูกหลานกับไก่ กล้องไก่แม่ง ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
ว้า
เฮ็ดจะ
ว
เด็กน้อย
ได้แหละ
ว้าว
ทั้งนี้ก็อยาก เขาก็ เฮ็ดจะได้แหละ
บอกผู้หนึ่งผู้ยังผู้หนึ่ง
กูยังบ่ดึงคนมี
หลายชีวิตแถวเว้ย
ว่าที่ไปถึงโมงใหม่น่ะ เบิ่งในเจ้าหน้าที่แล้ว
เบิ่งให้แน่จักนาที โทรศัพท์น่ะ
มันยัง ชินบอก
9 นาที
โอ้ยกูเลี้ยวไปคือบ่เห็นมึงเพิ่นไปเบิ่งในใจกับนาทีนะ
แล้วล่มมันน่ะเด้
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ว่าเอาหยังดิ
ป้าบุทินเฮ็ดเลย
เหี่ยวใส่โคน
เอาไปล้างรถผูก <laughs> กล้าเห็นพูน มันเช่าคนหรือบ่ชิน
มีคนหนึ่งจะแต่ไม่ได้
ฮะมึงอยู่เฮ็ดพอแท้เดิน
บ่
เฮ็ดนางใหญ่เอาเฮ็ดละโงกเฮ็ดอิหยังลง
เฮ็ดงูวันที่เฮ็ดงูออกแล้ว
อืม
มันหินไม่บวก
ชาหมูชาดี
เขาบ่ได้ย้ายเขาลงให้เบิ่ง
ขาตั้งกล้องคือคาบเนาะ
อันนี้แหละมันเนาะ
เบิก เบิกผู้กล้องใช่
แบบของลุงบอลคือว่ามันเป็นอะไรโลด
พี่น้อง
อิหยัง
หันลงไปมันเข้ากับร่องมันเลย
หัวไผว่าคือใหญ่ใช่ปะ
จักหัวบ่มีผมนี่
เป็นโผล่
ยา
นี่แหละบัดนี้ ไปเบิดเลยเด็กน้อยกระแตกระจุยกระจายไปเบิดเลย พี่น้อง เอาเนี่ยกระสมมาพาควรเลยเนาะ
ไปนี้ไปทางไหนก็ได้
ไปสิไปทางไหนก็ไปไปแม่ห่วย
เออ
ลูกพ่อจันแล้วว่า
เขามาเบิ่งงัวบ่
ว่าพ่อบอกจ้า
โอ้เขามาเบิ่งงัว
แต่พี่น้องเขาจะห้องกันบ่มีหยังดอกมีเกิด
เบิ่งก็เบิ่งโลด
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง
มันบ่ได้แม่นช่างโทษโทษ
คลิปหน้าจะพบกันใหม่สวัสดี
ฝากเบิ่งไหม
ทุกคนจ้า
ฝากไปบัดนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องสองเสี่ยวพาเลาะได้เฮ็ดบ้าๆบ่ๆบ่ๆบ้าๆกัน
เบิ่ง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลาย
ท่านผู้ใด
สบายดี
เบิ่งกันเบิ่งเบิ่งแน่
คนไหน
ๆกดให้แน่
คนไหน
อ๋อนี่มี